โลกกว้าง
ปืนเอากระสุนด้วย
สุนัขคือดิวและบีก็เคียงข้างกับมันไม่เคยเว้นว่าง
ไอ้หมาที่ทางที่เนี่ยจะบีบคอมึงตอนเนี้ย
เพื่อผจญภัย
เรื่องอะไรคือ
เอา ไม่เคยดู Adventure Time มาดิวมึงไม่เคยดู Adventure Time เหรอเรื่องเลย
เคย
สุนัขคืออยู่
เออ
อะ
อะไรดิสลางเนี่ยดิเล่นดิไหน
เดี๋ยว เห็นไหมนะ
เอาก็ดิปกติ
บ้าเปล่าพี่ไม่ใช่ละ ไอ้ เฮ้ยพี่เอาผ่านมาดิเดี๋ยวกูซื้อปืน
ถ่ายกูอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลย
ก็ที่เกิดไง
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว เออดิวมึงเอาตัวมึงไปขายดิเผื่อได้ตังค์มาแจกจ่ายคนเนี่ย
มึงเอาไปขายดูก่อนดิ
จนภัยเขามีเพื่อน
ถ่ายใส่ถ่ายก้อนเดียวก้อนเดียวก้อนเดียว
พากันท่องไปในโลกกว้าง
ก้อนเดียวพอก้อนเดียวพอก้อนเดียวพอไม่ทันแล้วเฮียไม่ทันแล้วไปพี่แท็กพี่
เอาหนังสือพิมพ์มาก่อน
ไหนวะ เออวางหนังสือพิมพ์ เออใช่ดูไปดูวิธีการติดแผ่นเหล็กในการป้องกันรถมาแล้วอ่ะโอ้โห ยังถึกอ่ะ ไป เฮ้ย พี่มันกากพี่เพิ่ง
ผมยอมแล้วผมยอมแล้ว
จะเป็นอะไรจะ
อ้าวเฮ้ยรถไฟรถไฟบ้านได้
เอาพี่เอาพี่พี่เอาพี่ แค่เข้าออกวะ
แน่
เฮ้ย
ยังไม่ได้หนังสือพิมพ์เลยหยุดก่อน
<laughs>
โอ้ยไข่
ทรมานว่าง
พวกจะการอาบูจริงแหละแม่ง
หนอง
อ่าหยิบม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 ามันไม่มีเก้าอี้เหรอนู่นไงเบาะนู่น
มีเหยียดนอนเว้ย
ช่างแม่งไอ้เหี้ยไม่ใช่อาบูนี่แหละกลางคืนนะ
เอาเอา เอ้ยหนังสือพิมพ์หายไปไหน
ตาย เสียเพื่อน
เอาไปเผาไปเอาหนังสือพิมพ์ไปเผาไป
กำลังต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 ังเออเออ
ร้อย
พระเจ้า
มนุษย์เกือบตาย
เอ้ยมันตายมันตายมันตาย โอ้ไม่ถึงเลย
พาจนภัยคอยมีเพื่อนพากันท่องไปในโลกกว้างสุนัขคือดิวและบีก็เคียงข้างกับมันไม่เคยเว้นว่างเมื่อผจญภัย
แต่ไม่ปรากฏว่า <laughs>
ไอ้เหี้ยร้องเพลง Adventure Time อ่ะมึงไปเปลี่ยนไมค์ตัวเองก่อนไหมไปเปลี่ยนไมโครโฟนไปเปลี่ยนไมโครโฟนก่อนไป
เอามึงไม่รู้จัก auto-tune เหรอ กูจูนจนสุดแล้วเนี่ยเสียงมันยังเป็นมึงยังเป็นอย่างนี้เหมือนเดิมเนี่ย
อ๋อ โอเคโอเค เดี๋ยวจะจอดเมืองหน้าพี่
จริง
7,000 กิโลเมตรเนี่ยจะจอด
มันจนคาร์บอยตายยังไม่จอดเลยพี่
ดิว
ไอ้บ้านอย่างเงี้ยไม่จะจอด
เป็นกากอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้า หมาขังถูกหอคอยเลยไม่รู้อะ ดิวช่วยด้วยดิวช่วยด้วย
เกี่ยว
กากอยลังควานอาโคย เอ้ยทองทองทอง
ไอ้เบ้ไฟ
โอ้ เต็ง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 ตะลังตั้งเต็งตะลังตั้งเต็งเอ้ยดีมันเนี่ย อยู่เฉยๆพี่ <laughs> อันนี้ให้มันจัดการไปเลยพี่เราหิวเลือดก่อน
ไอ้เบ้ถอย เอ๊ะ เดี๋ยวนะใครหายไปคนหนึ่งอ่ะใครหายไปคนหนึ่ง
เอ้ยภูหายไปไหนวะภู
มันเนียนได้
เออ
ไม่ออกเกมไปเลยอ่ะ
นู่นนู่นอยู่นู่น
เฮ้ยภูมันจะเอาคนเดียวเว้ย มันนิสัยอย่างนี้แหละ
พี่แท็กที่วางกระสุนผมเมื่อกี้
เออเด้อ
เรียกว่าเสีย เฮ้ยอย่าลากไม่มีน้ำยาไม่มีน้ำยาโหล เกี่ยวหายละ
ไม่มีน้ำยา ไอ้เหี้ยมาเป็นตีเลยเอ้ยเอ้ยมีต้องแตงต้องแตงอยู่พี่ต้องแตงแตงอยู่ไหน
แทงมานี่พี่แทงมานี่ด้านหลังด้านหลัง
มา
โอ้ย
ตลังต้องแตงตลังต้องแตงเอ้ยตอนขึ้นประจันเต็มดวงอ้า ตลังต้องแตง ไม่ตีให้ตายเนาะ ระหว่างตีผู้ตีซอมบี้ตีใครก่อนพี่
ไอ้คนเล่นเพลงก่อน
<laughs> เอาเขาสร้างความสุขให้เราอุ๊ย
ครับดูนี่
ไหนพี่เอาไปใช้ดิ เอาได้ ไปเอาอาวุธพี่ไปเอาอาวุธไปเอาอาวุธ นั่นแหละ นี่อะไร เอา เอา นะผมเอาหนีใส่แล้วว้าจะมีเกาะแล้ว
โอ้ยตายตายเลย
แตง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 เหนียวไหมเนี่ยโอ้ถ้าไม่มีเนี่ยตายแล้วเราเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคนช่วยชีวิตเราเนี่ย
เออของเงินแดงหน่อยเว้ยแดง
ไหนล่ะ เปิด แดงแควร์ไม่เห็นมีสักอย่างนี่ไงแบงค์
ไม่เห็นมีเลย
ใช่ไง
ธนาคารอะเปิดอะ
มาเรียนมาเปิดเร็วถือถุงรอแล้ว
ใครเก็บอันนั้นไปอะ
นี่ไงอยู่นี่
ไม่มี
โอ้มันเปิดอะไรเนี่ย
มามา ของเงินแดงนะเว้ยของเงินแดงนะเว้ย
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น เอาเลยเอาเลย ไม่ใครเด็ดปิงวะ
เลย
มาเดี๋ยวกดเอง
อ่ะ
5 5 6ของเงินแดงยายา
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวว่าเงินแดง
นี่เงินแดงด้านหลัง นี่นี่
เยอะเยอะ อีกหนึ่ง
เอา
เอา
ใครยกหนี เอ้ยอย่าเบียดดิ
เอา
จะเก็บครับโอเค
มาเก็บทอง3ก้อนแล้วก็เงินแดง อีก3แผ่น ไปไปไปไม่มีอะไรละ
ไปรวยแล้วไอ้ปูอ่ะ
แต่ว่าในแม่เราจะได้เงินเพิ่มนะ
ใช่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  เรามีเชื้อเพลิงนี่หว่าเอาเชื้อเพลิงไปด้วย โอ้เชื้อเพลิงเต็มเมืองเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้นี่อยู่
นี่ไงนี่ไงนี่ไงถ่านกูมีถ่านกูมีถ่านสองก้อนเนี่ยถ่านสองก้อนเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้จากไหนน่ะ
เอาเฮ้ยมาจากไหนอะ
เออนี่ปู
เอาอุตส่าห์เก็บซอมบี้มาไอ้สัสนี่มี ขึ้นฉุกเฉินเว้ย
อันนี้นะกูทิ้งถ่านแล้วนะเราถ่านอีกก้อนมาก่อน
มึงเชื่อมไว้กับพื้นดิ
ไม่มึงเชื่อมเอง
แต่เป็น
ไอ้คนนี้นี่แม่งเล่นเพลงเล่นจริงๆนะเว้ย
โอ้เพราะจริงเพราะจังเลย เต็มแล้วเต็มแล้ว
แหมบอกแล้วเดี๋ยวกระเพาะเอง แม่งคลิกคลิกจนนิ้วหักอ่ะบอกเลย
โอ้
ขยะทั้งนั้นเลย
อืม
มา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 
เอ้าไอ้เก้าอี้ทำทางขึ้นฉุกเฉินได้พี่ผมเคยเห็นใน TikTok อยู่เดี๋ยวขอเก้าอี้ขอเก้าอี้ ขอเก้าอี้ขอเก้าอี้ใครนี่ขอเก้าอี้
มา เอ้าไอ้ภูโอ้ยไอ้ดิว ปูมันนะมันยืนเฉยอย่างงี้ทำไมอ่ะ
นี่ แล้วก็กดขึ้น แล้วก็ขึ้นมาเรียบร้อย <laughs> เนี่ยบีมึงได้ขึ้นเร็วๆโดยไม่ตายด้วย
อ๋อเฮ้ยพี่มันมีสูตรว่ะพี่เนี่ย ดูดิพี่เนี่ย
กูยังทางขึ้นมาเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยมีสูตรไหนดีวะโอ้ย
มึงขึ้นมา เร็วๆ
เนี่ยพี่ เฮ้ยไอ้ภูดูดิเนี่ยโอ้โหโอ้ยเนี่ยโอ้โหโอ้
โอ้โห
ย
ด้านนี้ทำอะไรได้
เทคโนโลยี ว่าเทคโนโลยี
สายสัญญาณนะ
เทคโนโลยี ไอ้ภูไอ้ดิวมันก็เทคโนโลยีเลย เทคโนโลยี กี่พันกี่เมตรแล้วเนี่ยโอ้ยจะถึงเมือง
พี่เนี่ยพี่เพื่อนพี่มันเต็มเลยพี่พี่ตัวเองดิ เฮ้ยกระดาษลอยได้
มันดีดให้ตัวเองไม่ได้ไม่ใช่เหรอแต่มันจะฮิว ไม่ปกติมันจะฮิวอยู่แล้ว
มันคืออะไรมีอะไรข้างใน
อ๋อเจเนอเรลโตนะ
หรอ ไม่มีอะไรมีแต่ TNT
เอ้ยเอาไว้ด้วยเอาไว้ระเบิดเหมืองไง
เออใช่ใช่เดี๋ยว
ไม่ ตรงเหมือง
ในเมืองก็มีไม่ใช่หรอ
ตรงเหมืองมีอยู่แล้ว
มันมีอยู่แล้วนี่
ใช่แต่ว่าไอ้ฟูมาด้วยความแค้นไง
เอาเหรอ เออ
เราต้องเราเข้าพุงไปอ่ะเอาจริงๆอ่ะ
ไอ้ โคตรแค้นเหมืองอะตอนนั้นอะมัน50,000 เมตรแล้วล่ะโคตรแค้นเหมืองชิบหายเลย
แม่งแล้วมันมืดมองไม่เห็นที่อะไรเลยแบบมืดแบบสนิทเลยอ่ะ
อืมไอ้เหี้ยคุยกันเสียงดังไม่ได้ยินเสียงจุดระเบิดตูมตูมตูมรัวๆเลยไอ้เหี้ย
<laughs> สู้
ตอนเล่นกับพี่แจ็คมันเงียบ
เทคโนโลยี
ไม่ได้ยินเสียงระเบิด
ไงภูเทคโนโลยีไม่รู้จักไหมเนี่ยเทคโนโลยี
ถึงแล้ว
เทคโนโลยี
น้ำยาศักดิ์สิทธิ์มาขายได้เท่าไหร่
เอ้ยยิงอะไรวะ ปะบึ้งยิงที่อะไรวะนั่นกี้
โอ้โหใครมาเก็บอะไรมาเยอะแยะวะนะ
เฮ้ยมึงเคยอ่านเรื่องยุคแห่งยอดมนุษย์มั้ยวะ
เรื่องอะไรวะ
มันอะไรตูน
อุ้ย
โอ้
เก็บไป
บาทเองเก็บมาตั้งเยอะไม่ใช่ละก็มีคนเก็บ
ไอ้เหี้ยกูเก็บทองได้อันเดียวเงินสองอันเองเหรอวะ
โอ้สวย
เอ้าใครเก็บแล้ว
ไอ้กล่องซื้อปืนดีกว่า
ไอ้บีมันวับได้อะพี่มันเป็นพ่อมดพี่มันเป็นพ่อมดช่วยผมดิ
โอ้ย ใครจะสู้ผมได้ผมว่าอย่างเงี้ย
ระเบิดสู้มึงได้ระเบิดสู้มึงได้
เฮ้ยพี่มีอานมาเอ้ย มีอานม้าด้วย
ก็ปกติบอกว่าวะ
ปกติมันไม่เห็นขายให้กูเลย เทคโนโลยี
ปืนไหนดีสุดปืนนี่เหรอ
นี่เป็นอะไร
เดี๋ยวตาย
เออไม่ถ้าซอมบี้แล้วเดียวตายแต่ถ้าพวกนั้นก็หลายนัดอยู่ ไอ้ภูแล้วตังจากไหนวะไม่ใช่ละ
ทำไมปั่นพลาดวะ
เออ
ลูกซ่อง
ภูแล้วตังสล็อตได้ตังค์เหรอพี่ไม่ยอมแบ่งเลย